สวัสดีครับเราก็มาพูดถึงนะครับข้อมูลนะครับเบื้องต้นคู่เอกประจำสัปดาห์สนามไก่ทองอินเตอร์กันบ้างนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับทำการแสดงกันเนี่ยในวันเสาร์ที่ 31 นะครับ ข้อมูลเบื้องต้นคู่เอกเนี่ยก็เป็นการพบกันของโคตรพม่าพบยอดปะก๋อยนะครับเพชรเจริญโชคนะครับพบกับ ต.สิงโตนะครับก็นำทีมโดยเสี่ยตุ้มนะครับต.สิงโตนะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระแสนะครับสำหรับสนามไก่ทองอินเตอร์สัปดาห์นี้นะครับที่น่าติดตามนะครับ ต.สิงโตกับเพชรเจริญโชคนะครับคู่นี้เป็นพม่าเจอปะก๋อยศึกพิสูจน์สายพันธุ์อีกแล้วนะครับ ก็ไปฟังข้อมูลเบื้องต้นคร่าวๆนะครับข้อมูลคร่าวๆของ ต.สิงโตกันก่อนเลยนะครับต.สิงโตเนี่ยเป็นไก่สายพันธุ์ปลาก๋อยเชิงนะครับตัวนี้นะครับมีนามว่า เจ้าทองสุกนะครับเจ้าทองสุกเนี่ยเป็นลูกเพาะลูกฟักของต.สิงโตของเสี่ยตุ้มต.สิงโตเองเลยนะครับ สายพ่อเนี่ยเป็นดูเทพนะครับแล้วก็สายเลือดแม่เนี่ยก็เป็นสายเลือดของพี่ตุ้มที่เพาะพัฒนามาเพื่อเอาไว้ชนสนามจริงโดยเฉพาะนะครับสายพันธุ์ชุดนี้นะครับแม่ชุดนี้ก็จะเป็นกิ๊บปีกสีม่วงนะครับที่พี่ตุ้มนะครับเป็นคน เพาะพัฒนามานะครับสายเลือดแม่เนี่ยก็เป็นของต.สิงโตเองเลยนะครับที่เพาะพัฒนามาแต่เก่าแต่เดิมนะครับเป็นเขาเรียกว่าแม่กิ๊บม่วงนะครับก็ แม่ชุดนี้นะครับหรือว่าไก่ชุดนี้นะครับที่เพาะพัฒนาเนี่ยก็กิ๊บปีกนะครับจะเป็นสีม่วงนะครับก็ได้ลูกออกมาเป็น เจ้าทองสุก แล้วพอจับจากฝูงมาเนี่ยโตมาเนี่ยจับจากฝูงเนี่ยเสี่ยตุ้มเนี่ยทีมงานเนี่ยก็เอาไปเตะอยู่ประมาณ2หนแล้วก็ส่งลงให้กับ พี่ๆน้อง FC ได้เห็นแล้วมีคนสนใจขอแบ่งนะครับก็เป็นน้อง FC ของเสี่ยตุ้มของต.สิงโตเนี่ยทางยัดโสเนี่ยเขาได้เห็นแล้วเขาชอบเขาเลยขอแบ่งไป ในราคาค่าตัวเนี่ยแบ่งไป 15,000 บาท ตอนเตะจับมาเตะเช็ค สองหนแรกนะครับพอเขาแบ่งไปก็เอาไปเลี้ยงทำเนื้อทำตัวไล่แข็งไล่อันก็ชนมาประมาณ 2-3 ไฟนะครับสำหรับน้องที่แบ่งไปเนี่ยในราคาค่าตัว 15,000 นะครับแล้วที่เป็นที่ฮือฮาเนี่ยคือไฟล่าสุดนะครับไฟล่าสุดเนี่ยเอาไปชนนะครับเอาไปชนแล้ววันนั้นนะครับไม่จมอันนะครับชนะ 17 นาทีนะครับเหล่าบรรดาเซียนนะครับพากันแย่งซื้อเลยนะครับแต่น้องเนี่ยส่งข่าวให้กับเสี่ยตุ้มก่อนนะครับแล้วเสี่ยตุ้มเนี่ยได้ดูคลิปเห็นชอบนะครับอยากขอนำกลับเข้ามาแบ่งนะครับแบ่งขอแบ่งกลับขึ้นมาเลี้ยงเพื่อที่จะไปสร้าง การแสดงเนี่ยให้กับ FC เนี่ยได้ดูว่าลูกเพาะใช้งานได้จริงนะครับก็เลย นำกลับมาเนี่ยในราคาค่าตัวเนี่ย35,000นะครับนำกลับมาแล้วก็มาอยู่กับต.สิงโตเนี่ยประมาณเดือน1เดือนนะครับ1เดือนเลยนะครับก็ประมาณ1เดือนเต็มๆนะครับ มาได้คู่กับเสียยะเพชรเจริญโชคในไฟนี้นะครับก็เป็นไก่ปะก๋อยมุดนะครับเป็นมุดแล้วก็ turn ขึ้นบนนะครับมีแข้งโซโล่1-2นะครับเป็นไก่ชนสนิทเข้าติดเข้าชิดเข้าไวนะครับกระดูกโครงสร้างดีนะครับไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ที่ชนสนิทนะครับเป็นไก่ที่ชนสนิทมีมุดหัวต่ำๆเหมือนเรือดำน้ำนะครับแล้วก็ turn บนขึ้นโซโล่หลังนะครับก็มีแผลซอกมีแผลยิงแข้งหน้านะครับตัวนี้นะครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นคอ FC ปากก๋อยเชิงนะครับก็เป็นสายเลือดของต.สิงโตนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าทองสุกนะครับก็ไปฟังข้อมูลนะครับของเพชรเจริญโชคกันบ้างนะครับเพชรเจริญโชคนะครับตัวนี้ชื่อเจ้าบังไฟนะครับก็เป็นไก่พม่า คือ story เนี่ยอาจจะแบบว่าเหมือนจะพูดกันตรงๆก็คือดินสู่ดาวก็ว่าได้นะครับไก่ตัวนี้นะครับที่มาที่ไปนะครับเจ้าบังไฟเนี่ยเป็นไก่นวมมาก่อนนะครับเสียยะบอกว่าเป็นไก่นวมมาก่อนนะครับไก่นวมไก่นวมไก่ก็คือไก่เหลือทิ้งไก่เอาไว้นวมครับสมาชิก แต่ว่าวันนี้นะครับมาติดมาจำป้ายเนี่ย 1M นะครับ 1.5M นะครับสมาชิกจากไก่นวมนะครับที่มาที่ไปเนี่ยคือไก่ตัวนี้มันเป็นไก่ เป็นไก่ <coughs> ของ ทีมงาน ซุ้มมีชื่อเสียงอยู่นะครับ เพาะขึ้นมาแล้วพอมันโตมาเนี่ย คนที่ได้ไปเนี่ยเอาไปเลี้ยงแบบคือเอาไป เตะกับพม่าสมาชิกเอาไปเตะกับพม่าด้วยกันนะแล้วมันเป็นไก่ มันไม่ใช่พม่ามันไม่ใช่ไก่สไตล์ที่เป็นพม่าชนพม่าใช่ไหมครับมันก็เลยเป็นแบบดูเงื้องะนะครับดูเงื้องะเหมือนจะเข้าก็ไม่เข้าเหมือนจะออกก็ไม่ออก คือเป็นไก่ที่พอคือเขาไปเตะผิดเอาง่ายๆเอาไปเตะกับพม่าแล้วมันก็เลยแบบดูโอเคดูเป็นไก่ที่ ไปชนสนามจริงไม่ได้เขาก็เลยเอาไปทำไก่นวมเอาไปทำไก่นวมแล้วตอนที่เอาไปนวมเนี่ยเอาไปนวมกับปลาก๋อยเชิงปรากฏว่าไก่เป็นคนละตัวเลยนะครับคือไก่เนี่ยตัวเดิมนั่นแหละแต่ว่าพอเอาไปนวมกับปลาก๋อยเนี่ยเหมือนไก่คนละตัว คือเก่งมากพอเอาไปนวมกับปลาก๋อยแล้วเก่งมากเก่งมากนะครับแล้วเสียย่าเนี่ยขอติดต่อกับทางที่เขาลงไว้อะครับที่เขาลงแบ่งไว้เนี่ยกับ เสียตั้มอุดมทรัพย์นะครับแต่เสียตั้มเนี่ยก็ไม่ได้ติดต่อคือติดต่อไม่ได้นะครับแล้วเสียย่าเนี่ยไปเห็นนะครับไปเห็น น้องทีมงานไปรู้จักคนหนึ่งแล้วก็ไปสืบสาวเราเรื่องมาว่าน้องคนที่เป็นเจ้าของเนี่ยก็คือเป็นลูกค้าของเสียยะ คนที่เป็นเจ้าของไก่นะครับก็เป็นลูกค้าของเสียยะก็คือซื้อทำการซื้อขายกับเสียยะบ่อยๆนะครับนำไก่จากเสียยะบ่อยๆแล้ววันนั้นน่ะ มีคนมาให้ค่าตัวไปชนมาแล้วประมาณ 3-4 เที่ยวนะครับบ่อนชมรมนะครับพอหลังจากเอามาเตะกับไก่เชิงแล้วมันเก่งเนี่ยเขาก็เลี้ยงนะครับทำเนื้อทำตัวแล้วก็ไปชนเนี่ยชมรมมา 3-4 เที่ยว 3-4 เที่ยวแล้วเที่ยวล่าสุดเนี่ยมันชนะไก่เชิงมาแบบตีแบบแตกหมดเลยนะครับไอช่วงเนี่ยช่วงหน้าอกเนี่ยช่วงหน้าอกช่วงแถวหลอดลมเนี่ยคืออึดอัดไก่เชิงอึดอัดแผลไก่เชิงอึดอัดนะครับ ก็ พอเสียยะได้คุยแล้วมีคนมาให้ค่าตัว 150,000แต่น้องเขาไม่ขายนะครับเขาไม่ขายนะครับเขาไม่ขายนะครับ150,000ไม่ขายเสียยะก็เลยหักคอเลยนะครับเสียยะเลยหักคอมาเลยบอกเอาไป 100,000นะครับถ้าไม่ให้ต่อไปมาซื้อไก่กับเสียยะเสียยะก็จะไม่ขายไก่ให้นะครับก็เหมือนหักคอแหละสมาชิกก็เลยนำเข้ามาเพราะว่าเสียยะก็ขอมาเลี้ยงแบ่งออกชนนะครับแล้วก็มาอยู่กับทีมงานเพชรเจริญโชคเนี่ยก็เลี้ยงทำเนื้อทำตัวนะครับมาติดมาจำชนในไฟนี้ก็เป็นไก่พม่าสไตล์จะบอกว่าตีเชิงอาชีพมันก็ไม่ใช่นะครับมันเป็นไก่ที่คือเสียยะเขามองว่าเป็นไก่แผลยุคใหม่ ที่ตีได้อะก็ต้องไปดูนะครับว่าแผลยุคใหม่ของเสียยะเป็นยังไงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับมันเป็นไก่ที่ตีหน้าอกตีหลอดลมนะครับ เป็นไก่ ที่มาที่ไปคือฉายาเลย แข้งลากผม มันเป็นไก่ที่เตะต่ำๆนะครับเตะต่ำๆนะครับเตะต่ำๆช่วงเนี่ยช่วงหน้าอกช่วงหลอดลมเนี่ยช่วงซอกคอนะครับ ก็เป็นแผลพม่าสมัยใหม่เสียยะว่างั้นนะครับก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับวันเสาร์นะครับแผลพม่าสมัยใหม่ตีเชิงของเสียยะเนี่ยจะเป็นยังไงผมก็ยังไม่เคยเห็นต้องไปรอลุ้นพร้อมกันนะสมาชิก สำหรับคู่นี้นะครับดูเล่นเอาเลยนะครับสมาชิกสำหรับผมเนี่ย ถ้า คือผมไม่กล้าฟันธงนะครับเพราะว่าแผลยุคใหม่ผมก็กลัวนะครับแต่ว่าปะก๋อยเชิงตัวนี้ก็ แข้งดีนะครับผมเชื่อในน้ำเลี้ยงในทีมงานนะครับก็ไม่ธรรมดาทั้งคู่นะครับเก่งเจอเก่งกำไรคนดูนะครับสมาชิกฝากไปตามลุ้นตามเชียร์ด้วยนะครับ FC ใครนะครับรักใครชอบใครก็ไปตามลุ้นตามเชียร์ด้วยนะครับไก่ทองอินเตอร์นะครับเป็นคู่เอกของสนาม